สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ลงคลิปช้าอีกแล้วนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามีเรื่องต้องทำหลายอย่างนะคะ ช่วงเช้าก็ให้อาหารเด็กๆนะคะ นี่เจ้าขุนแล้วก็เจ้านาย เขาก็ใช้ชีวิตปกติอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ นุกไม่ได้ให้น้องอยู่ในกรงแล้ว น้องทำหมันแล้วนะคะ เขาก็อยู่กับเพื่อนๆพี่ๆได้นะคะ ก็โอเคเลยนะคะ แล้วก็พอสายมาหน่อยก็ซื้อข้าวสารมาให้สามแสนนะคะ ข้าวสารสิบสองกิโลนะคะ อาทิตย์ละสิบสองกิโล ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนไว้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆได้มีอาหารกินนะคะ เอาต่อมาเพื่อนก็ได้ส่งคลิปของเด็กๆลูกแม่เหมียวนะคะ ให้ชมนะคะ ก็เพื่อน เอ่อ เพื่อนเอา เอ่อ หญ้าเทียมออกแล้วนะคะ แล้วก็เอาแผ่นซับออก เพราะว่ามันร้อนนะคะ มันร้อน บางครั้งให้เขาได้นอนพื้นปูน มันก็จะเย็นกว่านะคะ ไอ้หญ้าเทียมมันก็อาจจะระคายเคืองผิวแล้วมันก็ร้อนด้วยนะคะ เด็กๆช่วงนี้ก็มีแต่กินกับนอนนะคะ กินกับนอนยังไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็จำเป็นต้องบำรุงแม่เหมียวนะคะ บำรุงให้แม่เหมียวได้กินอาหารดีๆนะ จะได้มีน้ำนมดีๆให้ลูกกินนะคะ <laughs> เจ้าส้มดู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 เจ้าส้มนะคะ ดู ส้มมีสองส้มแล้วก็สามสีนะคะ ยังไม่มีชื่อเลยนะคะ ยังไม่มีชื่อเลย ตัว ตัวผู้สอง ตัวเมียสามนะคะ ดูสิคะ ด้วยความที่เป็นแมวเด็กเนาะ ดู ไม่รู้อีโหนอีเหน่ไร้เดียงสา น่ารักมากเลยนะคะ เด็กๆก็ได้มีอาหารกินนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตา แล้วก็ <laughs> แย่งกันกินนมแม่นะคะ แย่งกันกินนมแม่ ดู โตขึ้นก็คิดว่าสามสีทั้งสามตัวเนี่ยเป็นตัวเมียแน่นอนนะคะ แล้วคิดว่าเขาจะน่ารักเหมือนกับลูกของแม่น้ำใสนั่นแหละค่ะ ที่ เศรษฐีมั่งมีสีสุขอะ ที่สามตัวนั้นนะคะ โอ้แย่งกัน แย่งกันกินน่าดูเลยนะคะ ตัวไหนไม่ได้กินเพื่อนก็จะให้กินทีหลังนะคะ ตัวไหนกินไม่ทันเพื่อนนะคะ ดูสิคะ ดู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  น่ารัก น่าเอ็นดู แล้วก็คลิปมันก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ไปให้เห็นพวกสามบุญด้วยนะคะ ว่าสามบุญเขาอยู่ยังไง เขาก็อยู่พื้นที่เดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ถ้า คือถ้าเพื่อนอยู่เพื่อนก็จะปล่อยให้เขาเดินในบริเวณที่เทปูนเนี่ยค่ะ เพราะว่าอยู่แต่ในกรงไม่ไหวนะคะ ถึงจะอยู่ข้างล่างเนี่ย อย่างแม่เหมียวนี่ก็ออกมาผ่อนคลายข้างนอกกรงบ้างนะคะ ออกมาอยู่นอกกรงบ้างนะคะ เพราะว่าเขาก็อาจจะเครียดเนาะ อยู่แต่ในกรง แต่ว่าเขาก็ไม่ไปไหนนะคะ เขาก็ไม่ไปไหน เขา เขาก็ห่วงลูกเขานะ เอา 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 โอ้ย หิว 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 หิวนมมาก หิวนมมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ไปเห็นเจ้าสามบุญนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ สามบุญก็อยู่ พื้นที่ที่เทปูนไว้เนี่ยแหละค่ะ นี่ บุญอุ้ม บุญอุ้มก็ผ่อนคลาย บุญ อันนี้บุญหลายนะคะ บุญหลาย พื้นตรงนั้นมันเทปูนไม่ถึงนะคะ ปูนมันหมดก่อนนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วฝั่งทาง ทางนั้นจะเป็นกำแพงของบ้านอีกหลัง หลังหนึ่งที่เขา เขาก่อเป็นกำแพงขึ้นมานะคะ เป็นอิฐเป็นก่อขึ้นมา <coughs> เขาก็เลยชอบมาเล่นกันตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงดินเนี่ย ใต้ตู้เขาไปนอนใต้ตู้ตรงนั้นนะ เห็นไหมคะ ใต้ตู้ตรงนั้นนะ เขาชอบไปนอนนะคะ เขาว่ามันเย็น เมื่อวานนี้บุญอุ้มปีนขึ้นไปบนกำแพง เกือบไปบ้านหลังนั้น เกือบโดนหมากัดนะคะ ก็ คือ เราไม่ได้เป็นคอกเนาะ เราไม่ได้มีคอกให้เด็กๆได้อยู่ในขอบเขตนะคะ ตรง ตรงเนี้ยค่ะ มันเทปูนไปไม่หมด ถ้าเป็น ถ้าเทหมดแล้วเป็นคอกขึ้นมา เป็นก่ออิฐขึ้นมาอีกสักสี่ห้าชั้น เด็กๆโอเคเลยค่ะ เด็กๆโอเคได้อยู่แบบ ได้วิ่งเล่นกันใน ในความดูแลของเพื่อนนะคะ ในความดูแลของเพื่อน ถ้าเกิดว่าเขาไปไหนเขาก็ให้เด็กอยู่ในกรงไว้ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ได้ไปไหนนอกจาก พานกไป พาแมวไปทำหมันไปซื้ออาหารเด็กอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไปหลบนอนอยู่ใต้ตรงนั้นนะคะ มันเย็นนะคะ มันเย็น แล้วช่วงหน้านาที่พ่อเขาทำนาน่ะ พ่อเขาจะเอาหมาขึ้นมาไว้บ้านนะคะ หมาที่อยู่นานี่ หมาล่าหมาโหดเลยนะคะ อยู่ที่นั่นนุกกำลังกังวลอยู่ว่า จะทำยังไงดีนะคะ เด็กไม่มี เด็กไม่มีบริเวณที่จะปลอดภัยค่ะ อยู่มี มีเทปูนให้อยู่ก็จริงนะคะ คือเขา เขาก็เป็นแบบนี้ทุกปีนะคะ พอถึงเวลาหน้านาเขาจะเอาหมาอยู่ที่นาขึ้นมาไว้บ้าน ไม่งั้นมันจะลุย ลุยข้าวลุยอะไรนะคะ พ่อเขา พ่อเขาก็จะเอาหมาพวกนั้นน่ะขึ้นมาไว้บ้านนะคะ คราวนี้ก็ คราวนี้ก็คิดหนักอยู่นะคะ คิดหนักอยู่ว่าน้องจะอยู่ยังไงนะคะ น้องจะอยู่ยังไง นี่บุญมีนะคะ บุญมี หมา หมาที่อยู่นานะ เขาเป็นหมาที่ดุ แล้วก็เป็น เป็นหมาล่าเนาะ เขาอยู่นาเนาะ พ่อ พ่อเขาจะเอามาไว้บ้านทุกปี ช่วงที่จะทำนาเนาะ ช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้หนูก็เล่าสู่กันฟังว่า เอ่อ จะมีวิธีแก้ไขอย่างไร จะให้น้องอยู่แต่ในกรงมันก็ไม่ใช่นะคะ สงสารเขานะคะ นี่บุญอุ้มทำหมันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ดีไปนะคะ ก็ดีไป เขาก็ได้ผ่อนคลายกันในพื้นที่นี่ค่ะ ในบริเวณ ที่เขาอยู่ได้เนี่ย เพื่อนก็ดูแลไม่คลาดสายตานะคะ เขาก็ดูแลอยู่ โชคดีมากเลยที่เขาไม่ต้องอยู่แต่ในกรงนะคะ ที่เขาไม่ต้องอยู่แต่ในกรง อยู่ข้างล่างก็ยังได้เดินเหินไปนู่นไปนี่ ยังได้วิ่งหยอกล้อกันนะคะ ใครเนี่ย บุญอุ้มแล้วก็บุญหลาย <laughs> โตแล้วนะคะ โตแล้วน่ารักมากนะคะ น่ารักมาก เด็กกำพร้าสามบุญแม่คาบมาทิ้งไว้ <laughs> เพื่อนก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงไว้เลยนะคะ บุญหลายนะคะ น่ารักมากๆ ใส่ปลอกคอเลย คนละอันเลย สวยงามมากเลย นั่นแหละค่ะ บริเวณบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ได้มีข้างล่างอยู่นี่โหตายแน่นะคะ ตายแน่เลย บ้านเขาก็จะประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ